สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า <laughs> วันนี้ยายกินแล้วต้มส้มจิ้นหมู คุณแม่อยากกินต้มส้มอ่ะก็เลยต้มส้มจิ้นหมู วันนี้มาห้าโมงป่ายแล้วเจ้า ออกปลาน้องปีนเอาไปซื้อขนมอย่างเซ็ตก็มา วันนี้อาลิสมาตัวเจ้า แต่อาลิสอยู่ลุ่ม ปุ้นจะเป็นคุณพ่อก็ยิงญาติยิงญาติเขาอันสปอนเซอร์เจ้าป้าเจ้า <laughs> มากับแม่มากับสามคนเจ้า โอเคเจ้า วันนี้หลังเจ็ดซอกตาสองเซนลงมาพอครับว่าเจ้าป้าจะได้ก็ มันมานเจ้าปลาตะเพียนซ้ายหนึ่งตัวเจ้า วันนี้น้ำขึ้นเจ้าบ่ฮู้ว่าจะได้ก็เพราะว่าน้ำขึ้นมาจากนักเจ้า น้ำเจียว แล้วก็เลิกขนาดเจ้า เปียงขาเพื่อเจ้า ปลาตะเพียนซ้ายสามตัวเจ้า วันนี้สงสัยจะได้กับปลาตะเพียนซ้ายเจ้า ว้ายว้ายกระโดดไปวัดแล้วเจ้า <laughs> สมาร์ทเจ้า ปลาเฮียวบอง แล้วก็ปลาอันสร้อยกลม แม่น กระโดดพองก็ยังแควน ไม่หันกระโดดได้หุย มาได้ก็ขอให้ได้หุย ว้าย กระโดดไปตัวเจ้าหน้ามันเลิกมันเจียวแต่เจ้ายกบัตัน เหลือปัดซ้ายข้างลายตัวเดียวเจ้า โอ้ เจ้าป้าว่าจะฮื้อพอปัดซ้ายข้างลาย เก็บไปใส่คลองเรียบร้อยเจ้า ได้สองตัวเจ้า โอ้ยโอ้ยบรรทุกตังแล้วเนี่ยเจ้า จะป้าเริ่มมีคู่แข่งแล้วเจ้า หญิงญาติกับคุณพ่อเกิดเอาไปหมดเลย <laughs> ป่าเฮียบองเจ้า ต้องเก็บกันตัวแล้วเจ้าพ่อวันนี้มีป่าเลย <laughs> น้ำขึ้นมาจัดหนักเลยเจ้าถึงขาเลยเจ้า โอ้โอ้กี่ตัวเจ้า สี่ตัวเจ้า ปลาสร้อยกลม นั่นใครเฮือออกออกคำแล้วเจ้า หัวปุ๊ดหัวร่อนพุทธเจ้า ปลาตะเพียนทรายปลาสร้อยกลมปลาขาวป๊อกเจ้า ปลาสไตล์อย่างละหนึ่ง <laughs> เจ้าป้านึกว่าไปได้เจ้าได้สามตัวเจ้า ปลาสร้อยกลมปลาตะเพียนทรายเจ้า ปลาจานทรายเจ้า ดินดับดินแดดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันถูกตั้งแล้วเดี๋ยวเจ้าจะป้ามีคู่แข่งแล้วเจ้า นั่นเอาตุกเอายาของเราป่าจอนซ้ายนี่ก็ ออกกำนึกเป็นนั้นนะนาทีเจ้า ปลาสร้อยกลมหนึ่งตัวเจ้า เอาป่าติดบดอไปก่อนเจ้า <laughs> ป่าดอจะบ่ค่อยตันมันเจ้า โอ้ยออกไปจนได้เจ้า เหลือป่าบักกระดอดเจ้า <laughs> เหลือปลาสร้อยกลมตัวเดียวเจ้าปลาสร้อยมอนกระโดดปีนลีนออกไปไปแล้วเจ้า ปลาตะเพียนซ้ายสองตัวเจ้า นั่น <laughs> เอาหลังมาตีแบบแล้วเจ้า มาเป็นโรคประสาทกับป่าตะเพียนทรายเนี่ยเจ้า วันนี้ถ้าจะได้กับปลาสร้อยกลมกับปลาตะเพียนทรายเจ้า <laughs> ปลาสร้อยกลมสองตัวเจ้า ปลาสร้อยมอนจะบ่ค่อยตันมันเจ้าน้ำเลิก ว้าย ว้าย <laughs> จะปลาปัดแล้วก็ยังอันนี้อยู่เจ้า ปัดได้แต่ว่าบ่โดนมันโดนมันอยู่เจ้าแต่มันบ่สะเด็นเข้าอันจำเจ้า ปลาตะเพียนทรายอ้ำแล้วเจ้าก่อเรื่องอ้ำแล้วเจ้า <laughs> เอาหลังตีดอ้ำแล้วเจ้า แต่ก็ยังดีได้ตัวอยู่เจ้า ตัวใหญ่อยู่เจ้า ปลาสร้อยกลมเจ้า วันนี้เก็บแต่ตัวสองตัวเจ้า น้ำเจียวขนาดเจ้าแล้วก็เลิกเลย สองตัวเจ้า ตะเพียนทรายกับปลาสร้อยกลมเจ้า ตะเพียนปลาสร้อยกลมนี่ก็หัวคำหมกจำเนี่ยนี่เจ้า หมกสองเซนเนี่ยเจ้าคำดีขนาดละ ปอปอก็ตะเพียนทรายเลยเรื่องคำปลาสร้อยกลมกับปลาตะเพียนทราย ปลาตะเพียนทรายสามตัวเจ้า เอาเอาโอ้ย ปลาตะเพียนทรายเจ้า โอ้ยจำจะป้าพ่อด้วยพ่อปลาตะเพียนทรายตัวนี้ประหลอดแล้วเจ้า <laughs> ได้สามตัวเจ้า ปลาขาวปลาตะเพียนทรายเจ้า นั่น <laughs> เต้นไปเต้นมาเจ้า อ้าย กระโดดไปแล้วเจ้า เหลือปลาตะเพียนทรายที่บักกระโดดเจ้า อ๋ออ้าย <laughs> กระโดดเกือบมาได้แล้วเจ้า นี่เจ้า ปลาสร้อยข้างลายเจ้า นี่เจ้าปลาสร้อยข้างลาย อันนี้เป็นตัวน้อยอยู่เจ้าจริงๆตัวใหญ่ตัวสามนิ้วไปเจ้า ปลาสร้อยข้างลายเจ้า โอ้ย โอ้ย ตกไปหมดเจ้า เหลือปลาลิมน้อยกับปลาสร้อยข้างลาย ว้ายว้าย กระโดดไปหมดเจ้า มาได้เลยกะอลิน สู้จะปลามาได้เจ้า สาวๆมาเจ้า ยกเกาะกับอัดแอลิน <laughs> นี่เจ้าได้หลายอยู่เจ้า ได้สามตัวเจ้าโอ้ย <laughs> ตกน้ำไปแล้วเจ้า ฮะ <laughs> ไปเลย จะโดนระวังจะโดนประจายตีนะเจ้า ประจายเมาแล้วประจายมีอารมณ์เนี่ยเจ้า <laughs> รุ่นนี้ยังกลัวอยู่กะ ว้าย ตัวใหญ่ กระโดดไปแล้วเจ้า ได้สี่ตัวเจ้า ปลาไส้กลมปลาตะเพียนทรายเจ้าอย่างละสอง นี่เจ้า นึกว่าไปได้เจ้า ปลาไส้กลมกับปลาแวนเจ้า โอ้ย ตัวใหญ่ไปใหญ่บอด เหลือแต่ตัวน้อยไม่รู้จะปลาเจ้า ดียังเหลือไม่คือตัวหนึ่ง โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเข้าหลายอยู่เจ้า ปลาจอนก็ได้หลายตัวเจ้า ปลาจอนนี่เอายากขนาดเลยเจ้า มาเสียเวลากับปลาจอนเนี่ยเจ้า ป่าตัวออกยากทั้งนั้นเลยเจ้า ป่าจอนป่าตะเพียนทราย นั่นป่าแว่นก็ติด กเอาป่าใช้เวลาปิดสองนาทีเจ้า อ้ายออกไปจนได้เจ้า สองตัว แต่ก็เหลือสามตัวอยู่เจ้า ตัวใหญ่อยู่เจ้า ว้ายว้าย ดีบกระโดดเจ้า ยุกยุยกอยู่ในจำ ดวงจะถึงขาดเจ้าบกระโดด โอ้ย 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 กระเด็นขึ้นบนหัวเจ้าป้าไปเจ้า เกือบจะไปได้แล้วเจ้าห้าวแหงก็ไม่ได้เจ้าดีด มาห้าวก็กระโดดออกไปหมดเจ้า โอ้แล้วก็ตลกตลกป่าจำสิ่งนี้มันคิดดีเจ้า โอ้ย เต้นออกไปตัวสดเจ้าเหลือสามตัวเจ้า ก็ยังดีแต่ยังได้อยู่เจ้า หน้ามันเขียวแล้วก็เลิกเจ้ายกมาตัน อ้าย เหลือสองตัวเจ้าเหลือสามตัวสี่ตัว ก็ยังดีแต่ยังได้อยู่เจ้า ได้สี่ตัวเจ้า โอ้ย แบบใต้กล่อมเจ้า อ้ายอ้าย สองตัวเจ้า อ้ายคือ จะปลาห้าวแต่เลือกแต่ฟื้นเจ้า เกือบมาได้ โดดนี่กาสุดยอดเลยเจ้า โอ้ย ได้สามตัวเจ้า กระโดดปักจำเกิกเด็กเลยเจ้าตะกี้ โอเคเจ้า มืดตึ๊บตื่นแล้วเจ้า เสียงยัน จักรจันทร์ห้องซาซาซาแมงจ้าเจ้าห้องนี่เจ้าบรรยากาศในน้ำห้วย จะป้าจะให้พอเจ้า มันเป็นน้ำห้วยเจ้า โอ้ย <laughs> หมดไปหันชัด เริ่มมืดแล้วเจ้านี่เจ้าน้ำห้วยบรรยากาศน้ำห้วย อากาศตอนนี้ก็ฮ้อนอบอ้าวขนาดเลยเจ้าจะป้าจะบ่เปี้ยเหงื่อมดตึงตัวเลยเจ้า โอเคเจ้าตอนนี้ก็ทุ่มป่ายแล้วเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าที่บ้านกันเจ้าว่าจะได้นักเจ้า โอเคเจ้ามาถึงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าเจ้า น้ำมันนักเจ้าบอกไฟตันมัน แต่ก็ถือว่าได้อยู่เจ้า ได้ประมาณสี่กิโล <laughs> แต่ว่ามันกระโดดดีขนาดเลยเจ้ากระโดดกระโดดกระโดดเจ้าป้าก็เอาป้อมตันเจ้าน้ำมันเลิก เจียวตัวน้ำเจียวน้ำแห้งขนาดเจ้า เจ้าป่า ป่าก็ตัวงามๆอยู่เจ้า ปลาสร้อยอย่าง ก็ถือว่าม่วนอยู่เจ้า โอเคเจ้า <laughs> ก็ได้หลายอยู่เจ้านี่เจ้า ประมาณสี่โลอะเจ้า ป๋าตั๋วใหญ่ก็งามอยู่ วันนี้ฮ้อนอิดขนาดเลยเจ้า น้ำเลิกยกหิมต๋ายเจ้า ยกกว่าจะป๊นน้ำ น้ำก็ซ้ำเตียว ป๋าก็ซ้ำตั๋วใหญ่กระโดดออกไปเหียเจ้า มันยกบ่ตัน มันกระโดดเก่งอยู่แล้ว ธรรมดาขนาดน้ำแห้งยังบ่ค่อยตันเลย นี่ซ้ำน้ำเลิกเจ้า น้ำเปียงขาเจ้า <laughs> แต่ก็ปอได้ม่วนได้หุยอยู่เจ้า บ่ได้ก็ขอหื้อมันหันมันกระโดด โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเจ้าป้า ดูโฆษณาอย่างหื้อเจ้าป้า หื้อเจ้าป้าชื่นใจ๋ มีก๋ำลังใจ๋เยียะคลิปต่อเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย